สำหรับคอนเซปต์ในวันนี้นะคะ
งั้นเราผู้ชายให้มาเย่เย่มาดูโก
พร้อมที่จะเจาะเลือดแล้วค่ะ อ่ะยังไงยินดีต้อนรับสู่ vlog ของเมลี่นะคะ Shotbyly วัน <coughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ <coughs> วันนี้ เหมือนได้กินทุเรียน วันนี้ <laughs> กินทุเรียนปะ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ ก็คือ ตันตัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อ้นนั่นเองนะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันก็ ติดตามดูได้เลย <laughs> ไหนเล่าหน่อยสิว่ากำลังทำอะไรอยู่
อันนี้เราก็กำลังบิวหน้านะครับพอดีพี่ช่างภาพเขาบอกว่าไม่ต้องแต่งเยอะมากเพราะยังไงก็ต้องรีทัชอยู่ดี แต่เราก็คือไม่มั่นใจนะฮะเราก็คือขอรองพื้นนิดนึง
เราเห็นเหรอมันมืดจะตายตรงนี้ แล้วทำไมไม่หันไปฝั่งนู้นคุณพี่
ก็ว่าอยู่ วันนี้ก็เป็นเวลาว่างฮะ จริงๆพูดจริงๆก็คือเจอกับเมล
ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าพอดีว่าชอบผลงานที่อัพผ่านทาง Twitter ก็ทักไปแซวอะไรอย่างเงี้ย
ในโพสต์ในที่ reply ก็เลยหลังจากนั้นเหมือนเมลก็ทักมาทางอิน
มาถ่ายรูปกัน
ทัก inbox มา ซึ่งเราก็สนใจในตัวน้องพอมาดูผลงานใน IG ว้าวมากครับว้าวกว่าใน Twitter เยอะ
คือที่จริงใน IG เราไม่ได้มีภาพแนวฟิล์มอะครับแล้วก็ไม่ได้มี portrait ที่คือจริงก็มีลักษณะแบบนู้นแต่ว่าไม่ได้ attitude ดีขนาดนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออน่ามาถ่ายกับเมลก็น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความจริงแล้วอ้นเป็นพยาบาลนะครับภาระงานกับสิ่งที่เราชอบมันก็แตกต่างกันเนาะผมก็ทำอยู่หลายโรงพยาบาลแต่ว่าช่วงนี้ก็เพลาๆลงแล้วครับเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้ว28แล้วอุ้ยหนักไปไหมเนี่ย
แอบเยอะนะคะคุณพี่
แอบเยอะเยอะ เดี๋ยวมันจะอ่อนเองถ้าพูดถึงความเป็นมานะครับก็คนอาจจะตัดสินเราจากภายนอกจริงๆแต่ว่าจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ตัวเราเป็นคนล่านนั่นเอง
ตัวเราเป็นคนไล่ ชอบเมลตรงที่ว่าแบบเมลแบบคิด target ให้เป็นช่างภาพคนแรกที่ถามว่าคน follow นี่มีคนสนใจแค่ไหนอะไรเราเพิ่งรู้ว่าใน IG เราผู้ชาย follow เยอะกว่าผู้หญิง แล้วเขา
อยู่แล้วป้า
สนใจช่วงเวลาไหนเวลาไหนบ้างที่ควรลงเฮ้ยเราไม่เคยสนใจเลยเว้ยว่าแบบมันมีอะไรอย่างงี้ด้วย
เริ่มเยอะ
ใคร
คุณพี่ลงเยอะมาก
ถ้ายังไงวันนี้ถ้าใครดูผลงานที่ออกชอบหรือไม่ชอบยังไง inbox มาบอกกันนะฮะทาง IG ชื่ออะไรนะของเธอshotbyly IG หลักชื่อ
Rainy Time ซาสเนี่ย
Rainy Rainy Time Jasmine
ส่วนใหญ่อันนั้นใช้คุยกับผู้ชาย แต่ Shotbyly จะคุยกับลูกค้า <laughs> ไม่ได้หรอ
นอกจากนั้นนะครับเมลเขายังทำเกี่ยวกับเรื่อง portrait การถ่ายรูปถ้าถ่ายรูปแล้วเป็นยาอะไรเงี้ยใครสนใจก็ติดต่อน้องเมลได้เลยนะ
ไม่เลย
ราคาเป็นกันเองมาก
แต่ตอนนี้ก็คือคิวเต็มแล้วขอโทษนะคะที่สวย
ไม่น่าพูดเลยอันนี้ก็คือหน้าที่เห็นเล็กๆอยู่ก็คือตึงโบมา ตบเข้าไป
โบของคลินิกทั่วกรุงเทพนะคะรวมอยู่ในหน้าพี่อ้นแล้ว
ก็คือกรีดหน้ามาไม่เจอเลือดไม่เจอหนังเลยนะเป็นฟิลเลอร์เต็มหน้า
เยี่ยมตัวเอง
โอเคแล้วก็จะบิวหน้าประมาณเท่านี้
ทุกคนค่ะสำหรับคอนเซปต์ในวันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคนแบบง่วงอะไรเงี้ยแบบ
คนด้าน
ไม่ <laughs> นอนรอผู้ชายอะไรประมาณนี้ค่ะ
นั่นเราผู้ชายให้มาเย่เย่มาดูโก
<laughs> ได้เหรอ
ถ้าเธอพูดอย่างนั้นจะใช้จริงๆอย่ามาต่อ
บีบให้แบบเข้าใจไงเราเวลาบอกคนอื่นก็บอกว่าเป็นแบบง่ว
ที่จริงเราเป็นแบบ
ง
feel ง่วงๆตื่นมาอ้อนแบบไม่ได้ตั้งใจเซ็กซี่
อะไรประมาณนั้นวันนี้เราก็มาแถวดากอนทาวน์เนาะเป็นโรงแรมแบบเรียกว่าเป็นสตูห้องนอน
ใช่เป็นห้องนอนซึ่งชื่อว่าอะไรนะชามิน
มากกว่า ชำก็โอเคนะราคาก็สมเหตุสมผลนอนได้ทำกิจกรรมใดๆได้
26 28
ก็เดี๋ยวรอคุณพี่อ้นแบบว่า finish look ของนางก่อนแล้วเราจะมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าใดๆเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือให้พี่อ้นวิดพื้นจำนวน100ทีนะคะเท่าไหร่แล้วได้นับไหมคะ
15ครับ
มีเคล็ดลับการออกกำลังกายไงไหมคะ
ต้อง ออกกำลังกายแค่ 20% ครับ 50% คือการกิน 10% คือการนอน ถ้านอนไม่พอจะยกไม่ขึ้นนะ ถ้าสำหรับพี่อะครับกินผักกับเนื้อเยอะๆ
ก็วิดพื้นเสร็จแล้วอุ้ยไม่หันมาสิ ฟูเวอร์เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย เหนื่อยแต่ว่า อันนี้ดีมากครับตอนนี้ก็คือ เมลให้วิดพื้นออกประมาณ100แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวบิว เห็นว่าเส้นเลือดชัดมาก
พร้อมที่จะเจาะเลือดแล้วค่ะเพื่อบริจาคไหนลองยืนขึ้นนิดนึง เดี๋ยวจะไปลงน้ำมันต่อนะคะก็มาดูกันว่าจะลงน้ำมันแบบไหนนะคะ
ช่วงสาระน่ารู้
นี่ก็คือจะสู่ช่วงเตรียมผิวนะคะเราก็จะใช้เป็น extra virgin coconut oil นะคะราคาไม่ค่อยแพงมากประมาณ500หรือ400นี่แหละฮะซื้อได้ทั่วไปเลยก่อนหน้านี้ลงตรงหน้าอกไปแล้วเราจะลงช่วงขานะคะลงไม่มากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบฉ่ำเกินไปจะดูโป๊ถ้าแบบถามว่าการลงน้ำมันช่วยอะไรก็คือมันจะช่วยให้แสงและเงามันชัดขึ้นหุ่นมันชัดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะถามว่าไม่ลงได้ไหมใช้เป็นเหงื่อแทนอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็ช่วยอยู่แต่ว่าน้ำมันมันจะอยู่กับผิวมากกว่าถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวมันก็จะอยู่กับผิวนานกว่าแล้วก็จะดีต่อแบบด้วยแต่ถ้าเราใช้เป็นน้ำมันมวยหรือน้ำมัน baby oil อะไรเงี้ย baby oil มันก็อยู่ได้ไม่นานค่ะมันจะเหลวๆเนาะส่วนน้ำมันมวยกลิ่นมันก็จะแบบไม่ค่อยพึงประเท่าไหร่
ลืม
<laughs> นี่เราก็ลงกันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่าย Final Look ให้ดูนะคะ นี่ก็ลงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับแต่ว่าสนุกดี
โอเคอากาศแบบร้อนนิดนึง
อากาศร้อนเปิดแอร์16แต่ว่าเหงื่อออก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันแล้วนะคะ เออ <laughs> เราขายแดนเซอร์เหรอเป็นแดนเซอร์ ถ่ายไปประมาณ1 ชั่วโมงแล้วเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับแต่ว่าเหนื่อยแต่สนุก
อืม ร้อนไหมห้องนี้
นี่เปิดแอร์แล้วใช่ไหม
ร้อนมากเพราะว่าแบบเหมือนแบบแดดมันสาดมาแล้วจะให้ผู้ชมดู อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแม่
ตอนนี้ก็คือ เริ่มละ
<laughs> ยมแล้ว
เริ่มยมละ
ค่ะตอนนี้เราก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะคะ
ไม่บอกเลย
ก็สามารถ ไปติดตามรูปได้ที่
IG นะฮะนวชินนะ IG ของผมเองนะคะแล้วก็ฝาก IG ของเมลด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะแล้วก็เข้ามาให้ความสนใจกับ vlog นี้นะฮะก็ <laughs> vlog นี้อาจจะแบบไร้สาระนะฮะแต่ว่ามันเป็น story ของวันหนึ่งนะฮะที่เข้ามา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Shotbyly ด้วยนะครับส่วนวันนี้พวกเราขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ